โอเค ก็ต้องขอสวัสดีกับทุกๆคนด้วยนะครับผมวันนี้ก็มาอยู่กับผมเช่นเคยนะครับอันฟิลิป V2 นั่นเองนะครับสำหรับคลิปนี้ผมก็จะมาแจก patch PES 2021 นะครับเวอร์ชัน 5.4.0 นะครับวันนี้ก็มาอยู่ใน patch ของ Uefa Europa League นั่นเองนะครับผมสำหรับ patch นี้ก็จะเป็น patch ใหม่ล่าสุดเลยนั่นเองนะครับผมก็หน้าตาเกมก็จะมีหน้าเดียวเลยก็นำทัพมาโดยสลาตันก็เป็นของ AC มิลานแล้วก็มีเพื่อนอีก2คนก็จะเป็นโอบากับแฮร์รี่เคนนั่นเองก็ จะเป็นหน้าตาหน้าเดียวเดียวๆเลยนั่นเองนะครับโอเคสำหรับหน้าตาเกมจะเป็นประมาณนี้เลยเดี๋ยวเราเข้าไปดูในเกมเลยดีกว่านะครับว่า มันจะสวยงามแค่ไหนนั่นเองนะครับ ก็ก่อนอื่นเลยก็ขอฝากเพื่อนในกดไลค์กด Subscribe ไว้ด้วยนะเพื่อเป็นกำลังใจนั่นเองนะครับแล้วก็เครดิตคนทำ patch นี้ก็เป็นของ IDS4 นั่นเองก็อย่าลืมไปกดติดตามให้เขาด้วยกันละกันนะครับผมก็รอมาโหลดแป๊บหนึ่งนะในสำหรับตรงนี้ก็ใครที่ลงไม่เป็นเนี่ยท้ายคลิปผมก็ได้สอนวิธีลงด้วยนะก็สามารถที่จะไปดูได้ก็ patch นี้มีรหัสแตกไฟล์นะครับก็อย่าลืมไปดูกันนั่นเองนะครับโอเคเดี๋ยวรอมันโหลดหน้าเกมสักครู่หนึ่งแล้วกันนะสำหรับตรงนี้นั่นเองนะครับ นี่เลยนะครับพื้นหลังจะเป็นประมาณนี้เลยก็จะแบบเป็นตัวเกม dark ๆนิดนึงก็จะเป็นสีของยูโรป้าเลยใช่ไหมครับก็จะมี สีส้มแล้วก็สีดำก็จะเป็นแบบคล้ายๆสีของยูโรป้านั่นแหละนะครับแล้วทำไมมันโหลดนานนะวะตรงนี้ นะครับผม รอแป๊บหนึ่งนะครับ โอเคนี่ครับผมนี่เลยนะครับอาจจะดูตาลายนิดนึงนะสลับตรงนี้นั่นเองเดี๋ยวผมไล่ให้ดูเรียนหน้าเลยก็แล้วกันนะครับ นี่เลยนะครับผมตรง eFootball ก็เป็นของ Manchester United นะครับตรง Event Mode ก็ เป็นหน้าของ Arsenal นะครับผมนี่เลยก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะเดี๋ยวผมไล่ให้ดูเทรนหน้าเลยนะครับ นี่เลยนะครับเขาก็ได้ตีกรอบตรง GP กับ myClubCoin มาให้เราด้วยเห็นไหมครับก็จะเป็นกรอบแบบ สี่เหลี่ยมๆตรงนี้นะครับผมโอเคเดี๋ยวเรามาดูด้านของทีมมันก่อนเลยก็แล้วกันนะครับผม สำหรับทีมของเรานะครับผมจะเป็นประมาณนี้เลยก็พื้นหลังก็จะเป็นรูปของสนามสักที่หนึ่งอันนี้ผมก็ไม่รู้นะว่าสนามของที่ไหนนั่นเองนะครับแล้วก็ตรงใต้นี้ก็จะมีเขียนว่า uefa.com ด้วยนะครับ สำหรับการ์ดหรือว่าหน้าตานักเตะก็เรียกกันเลยว่า เหมือนเดิมแทบทุกอย่างเลยก็คือรูปแบบการ์ดหรือว่าสีการ์ดเนี่ยจะเหมือนเดิมทุกอย่างเลยก็ อาจจะเปลี่ยนแค่หน้าตานักเตะบางคนนะครับพวก base player นี่ก็คือจะเปลี่ยนนะครับนี่อย่างฟานไดเห็นไหมครับก็ จะเปลี่ยนหน้าตาไปนะแต่รูปแบบการ์ดก็เหมือนเดิมนะครับอย่างฮาแลนด์เห็นไหมครับก็เปลี่ยนไปด้วยเห็นไหมหน้าแบบเข้มขึ้นนะครับ โอเคนะครับผมมาดูฝั่งนี้บ้างเห็นไหมพวกการ์ดตำนานนะครับโรนัลดินโญ่ก็เปลี่ยนไปด้วยเห็นไหมครับนี่เลย นะครับผมนี่พวก base player กับพวกการ์ดตำนานก็เปลี่ยนนะแต่ว่าพวกการ์ด iconic moment ไม่น่าเปลี่ยนก็จะเหมือนเดิมแทบทุกอย่างเลยก็จะเป็นประมาณนี้ละกันนะครับผมสำหรับทีมของเรานั่นเอง ต่อไปเดี๋ยวเรามาดูด้านของ eFootball Point กันบ้างละกันนะครับเข้ามาตรงนี้เลยนะครับeFootball Point นะครับ โอเคเห็นไหมครับตรงนี้เนี่ยบางคนเนี่ยอาจจะมองไม่เห็นก็คือมองไม่เห็นเลยแหละไม่อาจจะนะครับมันมืดไปหมดเลยแต่ว่าผมมีวิธีดีๆมาแนะนำก็คือกดไปตรงนี้นะครับกดปุ๊บไปตรงนี้เดี๋ยวผมซูมให้นะครับ นี่นะครับมันก็จะรอแป๊บนึงก็จะขึ้นมาเหมือนกันนะสำหรับตรงนี้ก็ อาจจะเป็นปัญหาเล็กน้อยก็คือแค่กดตรงนี้ขึ้นมานะครับมันก็มาดูตรงนี้แทนนะสำหรับ eFootball Point เพราะว่าตรงนี้มันเป็นสีดำก็คือมองไม่เห็นนั่นเองนะครับโอเคก็จบไปนะสำหรับตรงนี้ก็หวังว่าจะเข้าใจกันละกันนะสำหรับ eFootball Point นะครับ ต่อไปทางด้านของลิขสิทธิ์ทีมนั่นเองนะครับมา เดี๋ยวเรามาดูกันบ้างนะสำหรับทางด้านของลิขสิทธิ์ทีมนะครับผมคลิกเข้าไปเลยนะครับ อ๋อไม่ได้ตรงนี้คลิกเข้าไปตรงนี้นะครับโอเคเข้าไปที่อันแรกเลยก็จะแบบเห็นไหมเปลี่ยนเป็นโลโก้แบบคล้ายๆตำนานก็คลิกเข้าไปเลยนะครับแน่นอนว่า เป็นชุดของตำนานทั้งหมดเลยนะสำหรับตรงนี้ก็จะมีอาร์เซนอลนะครับเชลซีลิเวอร์พูลแมนยูอะไรพวกนี้ก็สามารถที่จะมาเลือกใช้กันได้เลยนะสำหรับตรงนี้ก็จะเป็นชุดตำนานนะครับโอเค ต่อไปนะครับผมตรงอังกฤษลีกก็คลิกเข้าไปเลยตรงนี้เขาก็ได้ใส่โลโก้มาให้ครบทุกทีมเลยแต่ว่าตรงนี้จะได้แค่โลโก้อย่างเดียวนะครับนะสำหรับตรงนี้ผมย้ำนะได้แค่โลโก้อย่างเดียวนะครับ แล้วก็ชุดฤดูกาลก็คืออัปเดตเป็นชุดฤดูกาลใหม่ล่าสุดเลยก็คือ 2021-2022 นี่มันจะมาถึงอะนะครับก็คือไม่ได้เป็นของเชฟโรเลตแล้วนะสำหรับแมนยูก็ เปลี่ยนสปอนเซอร์แล้วนะเดี๋ยวผมขึ้นไปให้รูปไว้ให้ดูแล้วกันนะครับโอเค ก็จะเป็นชุดฤดูกาลใหม่เลยนั่นแหละนะครับ แล้วก็อีก2อันนะครับเลื่อนลงมาก็จะเป็นชุดทีมชาตินะครับก็จะอยู่ตรงนี้นะครับ ตรง J League Division 1นะครับคลิกเข้าไปอันนี้ก็จะมีชุดทีมชาตินะครับก็จะมีสเปนฝรั่งเศสอะไรพวกนี้ก็ มาเลือกใช้กันได้นะสำหรับชุดทีมชาตินั่นเองนะครับ แล้วก็อันสุดท้ายก็จะอยู่ในลีกบ้านเราก็จะเป็น Toyota Thai League นะครับ เลื่อนลงมาเลย นะครับผมก็จะอยู่ตรงนี้เห็นไหมจะเปลี่ยนเป็นโลโก้ของยูฟ่าเลยนะครับคลิกเข้าไปนะครับอันนี้ก็จะอัปเดตชุดฤดูกาลใหม่ล่าสุดให้เราเลยนะสำหรับนี้ก็ผมคิดว่าอาจจะเป็นบางตัวที่แบบอัปเดตนะก็คือบางชุดเนี่ยอาจจะยังไม่อัปเดตก็ ลองไปเช็คกันเอาดูเพราะว่าผมเช็คหมดไม่ได้เพราะว่ามันเยอะเกินนั่นเองนะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้แล้วกันนะสำหรับลิขสิทธิ์ทีมนะครับต่อไปไปดูระบบ gameplay กันบ้างนะว่าเป็นยังไงนะถ้าพร้อมแล้วก็เดี๋ยวเราเนี่ยไปดูเลยดีกว่าไป โอเคก็มาดูด้านของระบบ gameplay กันบ้างนะสำหรับระบบ gameplay ก็จะเป็นของยูโรป้าทั้งหมดเลยนั่นเองผมบอกกันเลยว่าสวยงามมากนะสำหรับระบบ gameplay เห็นไหมครับนี่ตรง scoreboard ก็คือจะเหมือนแทบทุกอย่างเลยนะสำหรับอันนี้แบบถอดแบบออกมาเลยอะนะครับ อันนี้เป็นชุดลิเวอร์พูลที่ผมเอามาก็จะเป็นชุดฤดูกาลใหม่ล่าสุดเลยเห็นไหมครับนี่เลยเดี๋ยวผมมายิงให้ดูสักลูกนึงก่อนแล้วกันจะได้แบบเห็นชุดกันชัดๆนะครับผม หลอกไปหนึ่งนะครับแล้วก็ล็อกแล้วจิ้มเข้าไปนะครับมาเดี๋ยวเรามาดูทางด้านของชุดกันบ้างนะครับ นี่เลยนะก็จะเป็นชุดฤดูกาลใหม่ล่าสุดเลยก็ จะเป็นประมาณนี้เลยก็มาครบแน่นอนนะสำหรับพวกลิขสิทธิ์ทีมอะไรอย่างนี้นะครับผมโอเค นะครับก็จะเป็นประมาณนี้นะสำหรับ patch ตัวนี้นั่นเองก็ตรง scoreboard แล้วก็สวยงามนะครับดูเรียบง่ายดีนะสำหรับตรงนี้นี่ผมก็ไปโหลดกันได้นะครับก็จะเป็นประมาณนี้แล้วกันนะแล้วก็ตรงปุ่ม stop ก็เป็นช่องถ่ายทอดสดสปอตไลท์อะไรสักอย่างหนึ่งนะครับคลิกเข้าไปก็ พื้นหลังตรงนี้ก็ไม่ได้เปลี่ยนก็เป็นแบบเดิมนะครับโอเคจะเป็นประมาณนี้นะสำหรับ patch ตัวนี้นะครับต่อไปเนี่ยเดี๋ยวเราไปดูวิธีการลงกันบ้างนะว่ามันลงยังไงนะครับผมถ้าพร้อมแล้วก็เดี๋ยวเราไปดูเลยดีกว่าไป โอเค ก็มาดูสลับวิธีการลง patch ตัวนี้กันบ้างกันละกันนะครับผมสำหรับแอปที่ผมไปใช้ลงก็จะเป็น 2 แอปนะครับ ก็จะมี ES File นะครับตัวนี้นะครับ แล้วก็ ZA นะครับ ก็จะเป็น 2 แอปนี้ในการลงนะครับ ผมก็ได้ทิ้งลิงก์ดาวน์โหลดไว้ให้ใต้คลิปหมดแล้วนั่นเองนะครับ โอเค ขั้นตอนแรกเลยให้ดูทุกคนเนี่ยไปดาวน์โหลดลิงก์ patch มาก่อนเลย ก็จะอยู่ใต้คลิปก็คือรายละเอียดเดี๋ยวผมจะบอกไว้ใต้คลิปทั้งหมดแล้วก็ลองเลื่อนไปหาดูนะครับ ก็คือขั้นตอนแรกก็โหลดลิงก์ patch มาก่อนเลยนะครับ ก็เลื่อนลงมามันจะอยู่ลิงก์แรกก็จะเป็นลิงก์ MediaFire นะครับ ก็ไปทำการดาวน์โหลดให้เสร็จเรียบร้อยเลยนะครับ หลังจากดาวน์โหลดเสร็จก็เข้ามาที่แอปสีเขียวตัวนี้นะครับนี่ ZA ตัวนี้นะครับ โอเคทำการคลิกเข้าไปเลยนะครับ คลิกเข้ามาเสร็จนะครับผมหน้าตาแอปจะเป็นประมาณนี้เลยนะครับ หลังจากนั้นก็ เลื่อนเข้าไปที่ไฟล์ดาวน์โหลดเลยนะครับ เพราะว่าคนส่วนใหญ่ก็น่าอยู่ในไฟล์นี้อยู่แล้วสำหรับไฟล์ดาวน์โหลดก็คือ หลังจากโหลด patch เสร็จแล้วก็คลิกเข้าไปที่ไฟล์ดาวน์โหลดตัวนี้ได้เลยนะครับสำหรับใครที่ใช้ Google Chrome จะอยู่ในไฟล์นี้แหละนะครับ แต่ผมจะอยู่ในไฟล์นี้นะครับ อันนี้ก็จะเป็น patch ที่ผมได้แจกไปนะครับ ก็จะเป็น OBB Patch Europa League PES 2021 เวอร์ชัน5.4.0 by IDS Phone นะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้นั่นเองนะครับ ต่อไปเดี๋ยวเรามาแตกไฟล์กันเลยก็แล้วกันนะครับ โดยการคลิกไปหนึ่งที่นะครับ แล้วก็กดอันที่2นะครับ มันก็จะขึ้นแบบนี้มาก็จะเป็น password ให้เราใส่ก็ใส่ตามผมได้เลยนะครับสำหรับ password นะครับ ids นะครับ phone.com นะครับผม อันนี้ก็จะเป็นรหัสแตกไฟล์นะครับ idsphone.com นั่นเองนะครับ หลังจากใส่เสร็จกดโอเคเพื่อแตกไฟล์ได้เลยนะครับ โอเค ตัวนี้มันก็กำลังแตกไฟล์ให้เราอยู่นะครับ แต่ว่ามันค่อนข้างนานนะผมขอตัดคลิปไปตอนที่มันเสร็จแล้วดีกว่า ไป โอเคผมหลังจากแตกไฟล์เสร็จนะครับเราก็จะได้มาเป็นไฟล์อย่างนี้นั่นเองนะครับ หลังจากนั้นก็ให้เราออกจากแอปนี้ไปเลยนะ แอปต่อไปที่ใช้ก็เป็นแอป ES File ก็จะเป็นตัวนี้เลย ก็ผมก็ได้ทิ้งลิงก์เอาไว้ให้แล้วนะครับสำหรับแอปตัวนี้เนี่ยจะไม่มีให้โหลดใน Play Store นะครับผมจะเป็นทิ้งลิงก์ดาวน์โหลดเอาไว้แบบเป็นลิงก์ใน Google นะครับ ก็เข้าไปกดดาวน์โหลดได้เลยนะครับ โอเค คลิกเข้าไปเลยนะครับสำหรับแอป ES File รอสักครู่หนึ่งนะครับสำหรับหน้าแอปก็ขึ้นโฆษณาแล้วก็กดออกไปได้นะครับตรงนี้ โอเค แล้วก็ปัดหน้าจอไปฝั่งนี้ทีหนึ่งนะครับให้มันมาอยู่ในหน้านี้นะครับ ก่อนที่เราจะไปลงกันเนี่ยเราต้องไปลบ OBB ตัวเก่าออกก่อนนะครับผมแนะนำให้ทำตามทุกคนนะเพราะว่า มันจะช่วยประหยัดพื้นที่ในโทรศัพท์แล้วก็กันไฟล์ซ้อนด้วยนั่นเองนะครับ โดยการเข้าไปที่ Android ตรงนี้เลยนะครับรูปฟันเฟืองนะครับคลิกเข้าไปได้เลย แล้วก็ OBB นะครับผมตัวนี้ เข้าไปเลยนะครับ แล้วก็ JP Konami นะครับผมตัวนี้เลยคลิกเข้าไป นะครับ แล้วก็ลบอันที่ 2 ทิ้งไปเลยที่เขียนว่า patch ตัวนี้นะครับ สามารถลบทิ้งไปได้เลยนะ แล้วก็ตรงนี้มันติ๊กอยู่ก็อย่าลืมเอาตรงติ๊กนี้ออกด้วยนะครับ แล้วก็กดตกลงนะครับ หลังจากนั้นก็กดย้อนกลับมานะครับ ก็จะเจอกับไฟล์อย่างนี้นะก็จะเจอกับหน้าอย่างนี้นะครับ หลังจากนั้นก็เข้าไปที่ไฟล์ที่เราไปแตกไฟล์มาเมื่อกี้นี้นะครับ ของทุกคนก็น่าจะอยู่ในไฟล์ดาวน์โหลดแล้วคลิกเข้าไปได้เลยนะครับ แต่ของผมจะอยู่ในไฟล์นี้นะครับ อันนี้ก็จะเป็น patch ที่เราแตกไฟล์มาเราก็จะได้เป็นอย่างนี้ใช่ไหมนะครับนี่ ก็สามารถลบอันนี้ทิ้งไปเลยนะครับ patch OBB ลบไปได้เลยนะครับตัวนี้ โอเค ก็เหลือแต่ตัวนี้ไว้นะครับ ต่อไปก็มาย้ายกันเลยโดยการกดค้างนะครับ กดเพิ่มเติมนะ แล้วก็ย้ายไปที่นะครับ เข้าไปที่ Android OBB นะครับ แล้วก็ JP Konami นะครับ แล้วก็กดตกลงวางในหน้านี้เลยนะครับ โอเค แค่นี้ก็เสร็จสิ้นแล้วนะสำหรับวิธีการลงก็สามารถที่จะเข้าเกมแล้วก็เล่น patch ตัวนี้ได้เลยนะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้แล้วกันนะสำหรับคลิปนี้นะครับ ใครชอบก็ขอฝากกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะเพื่อเป็นกำลังใจนั่นเองก็ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมสำหรับคลิปนี้ See you again นะผม